สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราอยู่กันที่วัดบางน้ำวน ตัววัดนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางโทรัตในอำเภอเมืองของจังหวัดสมุทรสาคร วัดบางน้ำวนนะครับ ประวัติคร่าวๆการสร้างนะครับ ก็คือเมื่อประมาณปี สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ชาวรามัญเนี่ยได้มีการโยกย้ายมาอยู่บริเวณตำบลแห่งนี้ แล้วก็ได้มีการสร้างเป็นเหมือนกับที่บำเพ็ญกุศลขึ้นมานะครับ ก็ได้สร้างวัดขึ้นมา และในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีเจ้าอาวาสองค์แรกก็คือหลวงพ่อแค นะครับ แล้วท่านก็ได้มีการทำนุบำรุงสร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับ จนตัววัดก็ได้มีถาวรวัตถุเนี่ยหลายอย่าง นะครับ แล้วพอประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยก็ได้มีการสร้างพระอุโบสถขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้มีการสร้างรอยพระพุทธบาท ขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งภายในวัดนะครับก็จะมีพระอุโบสถซึ่งเป็นหลังคามุงกระเบื้องนะครับ ซ้อนสามตับนะครับ เป็นเครื่องลำยองช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ไม้แกะสลักประดับที่กระจกนะครับ ก็ภายในอ่าแล้วก็ภายใน พระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ เป็นแบบปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็รอบๆพระอุโบสถจะมีใบเสมาเนี่ยปักอยู่บนแท่นนะครับ ก็ลักษณะของใบเสมาก็จะเป็นเหมือนกับหินทรายแดงนะครับ แล้วก็มีกำแพงแก้วเนี่ยล้อมรอบนะครับ ตัว ภายในวัดนะครับก็จะมีเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงรามัญเนี่ยสององค์นะครับ ลักษณะก็คือจะเป็นเจดีย์แบบย่อมุมไม้สิบสองนะครับ ก็ แล้วก็จะมีเสาหงส์นะครับ ซึ่งทำจาก ไม้เนี่ย แล้วก็ตัวหงส์บนยอดเสาจะเป็นหงส์แกะสลัก ก็จะประดับไปด้วยกระจกหลากสีนะครับ ก็เป็นวัดรามัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับสำหรับข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดนะครับกับผมกราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ